ช้างน้อยเคนส์ เจ้าช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาเรียนเรื่องรถยนต์ชนิดต่างๆ เคนส์มาแล้ว หนังสือของรถยนต์ชนิดต่างๆ มาเปิดหนังสือดูกันเลย ว้าว รถไอศครีม ฮะ รถไอศครีมแบบนี้เหรอ รถไอศครีม ไอศครีมมาแล้ว ฮะ ไอศครีม ว้าว วู้ฮู้เคนส์กินไอศครีม อร่อย ฮะ ปากกา อี มันกินไม่ได้นี่ ฮ่า มาดูรถขั้นต่อไปนะ รถดับเพลิง ว้าว ฮ่าเคนทำอาหาร ไฟไหม้ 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 เราต้องขอความช่วยเหลือจากรถดับเพลิงนะ รถดับเพลิงมาแล้ว รถดับเพลิง มาช่วยดับไฟเร็ว มาดับไฟให้แล้ว เอาน้ำไปโดนหน้าเคนส์โอ้ไม่นะ มาดูรถขั้นต่อไปกันนะ รถโรงเรียน เด็กๆขึ้นรถโรงเรียนกันไหม เคนส์ขับรถโรงเรียน เคนส์ขับรถโรงเรียนก็ได้นะ อะไรอะ โอ้ไม่นะ รถโรงเรียน มาดูหน้าต่อไปนะ รถยนต์ ฮ่ารถยนต์เหรอ เสียงบีบแตร รถยนต์ อะเพื่อนมารับแล้ว ลาก่อนเด็กๆ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยนะ เคนกับเปโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่ เล่นของเล่นกันเถอะ ไม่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 งั้นเคนไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะ ขอเคนกินมั่งสิ ก่อนอื่นนะ ขอฉันดีๆก่อน ฮะ ฮะ เอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่ เจ้าช้างน้อยเคนต์และหมูเปโกะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เฮ้ย อย่าหนีสิ เคนต์กับเปโกะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเคนต์กับเปโกะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะ เอ้า เจ้าเปโกะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้ว เจ้าเคนต์ยังวิ่งอยู่เลย เปโกะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้าเคนต์ลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรเคนท์พูดเพราะๆกับฉันสิ ฉันขอกินมั่งนะ ขอบคุณมาก เวลาจะขอขนมอะไร เด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสีต่างๆผ่านเจ้าลูกบอลพวกนี้กันนะ ลูกที่1 2 3 4 5แต่ทำไมเจ้าลูกบอลพวกนี้มันเป็นสีขาวหมดเลยล่ะ อ๋อ เรามาทาสีให้มันกันดีมา เอาละนะ งั้นเรามาเริ่มจากลูกบอลสีที่1ก่อนเลย พวกเธอคิดว่าเป็นสีอะไร ใส่จนเต็มแล้วนะ ไปสีที่2ใส่จนเต็มเลย ไปสีที่3เติมสีลูกบอลให้เต็มเลย ต่อไป ไปสีที่4พวกเธอรู้ไหมนะว่ามันคือสีอะไร จะรู้หรือเปล่า ต่อไป สีที่5ลูกบอล5ลูก ระบายสีหมดแล้ว เอาละนะ เก็บสีทั้งหมดขึ้นไปก่อน เก็บสีที่1 2 3 4 5อ่ะมีลูกบอลออกมาจากถ้วยต่างๆด้วย เริ่มจากสีแรกกันเลย เอาละนะ เรามาเรียนกับเจ้าช้างน้อยเคนส์เลย เฮ้ย เอ้า รับนะ โอ้เจ้าเคนรับไว้แล้ว ลูกบอลสีแดงนั่นเอง ออกมาเยอะแยะเลย พวกเธอรู้จักสีแดงกันไหม ต่อไปนะ สีอะไรดี มาเลือกกันเลยอ่ะ สีส้ม วิมีลูกบอลสีส้มออกมามากมาย เยอะแยะไปหมดเลย ต่อไปนะ สีที่3สีเหลือง เจ้าเคนส์รับไว้แล้ว ปุ้ม โอ้โห ลูกบอลสีเหลืองออกมามากมายเลย ต่อไปนะ สีที่4อ๋อสีอะไรดี โยนไปเลย โยน สีเขียวมาแล้ว โอ้ ลูกบอลสีเขียวออกมามากมายเลย ลูกบอลเยอะแยะไปหมด เอาละนะ สีสุดท้าย สีอะไร สีน้ำเงิน เจ้าเคนส์รับไว้แล้ว โอ้ ลูกบอลสีน้ำเงินออกมามากมายไปหมดเลย สนุกจังเลยวันนี้ เย้ บาย วันนี้เราจะมาดูเรื่องผลไม้กับสีต่างๆ ยิปปี้ สวัสดี ขอไอศครีมหนึ่งที่ได้ไหม
ได้สิ
เคนสั่งไอศครีมจากเพื่อนของเขาลีโอ ลีโอตักไอศครีมให้ ว้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อ เคนทำไอศครีมหล่น เคนเศร้ามากๆเลย
ว่ายังไง
เคนทำไอศครีมหล่น ฉันเศร้ามากๆ อ๋อ นึกออกแล้ว
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
เธอจะทำไอศครีมจากผลไม้เหรอ
อือฮึ
หาของก่อนนะ ได้ไม้คทาศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ส้ม ไอศครีมจากส้มมาแล้ว ส้ม ต่อไปนะ กล้วย ทำไอศครีมจากกล้วย สีเหลือง ต่อไปนะ ลูกแพร ทำไอศครีมจากลูกแพร สีเขียว ต่อไปนะ องุ่น ทำไอศครีมจากองุ่น สีม่วง ต่อไปล่ะทำอะไรอีก แอปเปิล สุดท้ายทำไอศครีมจากแอปเปิล สีแดง เย้ โอ้เสียงกริ่งร้องดังใครมานะสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนส์วันนี้เรามาย้อนเวลาด้วยเครื่อง Time Machine กันว้าวมันคืออะไรเนี่ย มาดูกัน มันคือเครื่องย้อนเวลา อู้ มาลองใช้กันดีกว่า ฉันจะเปิดเครื่องมันยังไงนะลองขยับตรงนี้ดู โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่
ฮะ
โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนั่นถ้ำใช่ไหม ไปดูกันดีกว่า นั่นมันรูปมือนี่ ระบายสีข้างในไปเลย ไปดูรูปอื่นๆข้างในดีกว่า รูปคนกระท่อม ระบายสีคนกัน รูปช้าง กระท่อม มาระบายสีข้างในกันให้เต็ม รูปบัว ฉันชอบระบายสี ฉันหิวมากเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ เฮ้ยเธอจะไปไหนอ่ะ โอ้ไม่ ฉันกลับไปที่เครื่องย้อนเวลานะฉันอยากกลับบ้านแล้ว
สวัสดีเคน
<sighs> อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์